คนทราบว่าเดียนอึดอัดใจมาก กับตลอดสัปดาห์ที่เดียนไม่ได้ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ไปออกทีวีอะไรต่ออะไรนอกจากรายการกับข้าวของตัวเอง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมัน มันยังไม่บรรเทาเบาบางเลยอะค่ะ เพราะข่าวของเดียนในโซเชียลมันไปกันใหญ่ เดียนก็ไม่เข้าใจ ทำไมอยู่ๆกลายเป็นเดียนต้องไปโยงใย กับบรรดาคดีโน้นคดีนี้ เดียนถูกบีบให้ออกเดียนอย่างนั้นเดียนอย่างนี้ คนที่ไปไปรีวิว ไปออกข่าวไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเดียนเอง เดียนงง บางคนพูดเสมือนนอนอยู่ใต้เตียงเดียนสนิทกับเดียนมากเปล่าเลยนะคะ บางคนเดียนยอมรับค่ะเดียนสนิทเดียนพูดคุยด้วย แต่เดียนก็ไม่เคยบอกเหตุผล และเดียนก็คิดว่าเหตุผลของการไม่ไปทำงาน มันเป็นเหตุผลส่วนบุคคล เดียนอายุมากแล้วเดียนอยากพูดอะไรเดียนก็ต้องพูดในสิ่งที่ควรพูด แต่ไม่ใช่หมายความว่ามีคนอื่นมาพูดแทน แล้วไปต่อเติมเสริมโน่นเสริมนี่จนกระทั่งณปัจจุบันนี้เดียนมีความรู้สึกว่าเดียนกำลังเป็นเหยื่อหรือเป็นอุปกรณ์ในการทำ
ตาก็ดีขึ้นเลยนะรู้อยู่ยิ้มคิ้วอยู่
ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ให้กับคนอื่นเรียกไลค์เรียกแชร์ เดียนเบื่อจริงๆชีวิตของเดียนต้องต้องตกอยู่ภายใต้ คนหิวกระแส หิวเขาเรียกอะไรนะคะหิวยอดไลค์ยอดแชร์เดียนว่าไม่ถูกต้องค่ะ ชีวิตเดียนไม่ใช่เป็นแบบนั้น กรุณาอย่าเอาเดียนไปทำอย่างนั้นเลยค่ะเดียนเรียนตามตรงวันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เดียนอยากจะพูดเดียนมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวลึกๆเลยว่าเดียนไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย เดียนไม่อยากให้สังคมเอาคำพูดของเดียน แล้วก็เอาไปนั่งปะเรื่องโน้นปะเรื่องนี้โยงเรื่องนั้นโยงเรื่องนี้ เดียนมีความรู้สึกว่าตัวเดียนเองดูเละเทะไปหมดแล้วนะคะ ทำไมต้องทำแบบนี้คะ เดียนเข้าใจค่ะบางคนเขารักบางคนเขาห่วงใย แต่การแสดงออกซึ่งความรักและความห่วงใยคุณต้องไม่ทำให้เดียนเสียหายไปกว่านี้สิคะ คุณเอาเอาข่าวเดียนออกแล้วก็ไปโยงใยว่าเดียนต้องเกี่ยวกับคดีโน้นคดีนี้ เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวคุณต้องฟังจากปากเดียนค่ะแต่ไม่ใช่คุณเอาไปพูดแทนแล้วคุณก็บวกโน่นเพิ่มนี่จนเดี๋ยวนี้เดียน กลายเป็นต้นเหตุของความเสียหายไม่รู้ไปกี่วงการเดียนว่าไม่ถูกไหมคะเดียนขอความกรุณาเถอะค่ะคนที่รู้จักเดียนนะคะ เราคบกันเรารักกัน เอออย่าแสดงความรักด้วยการหาเรื่องใส่เดียนแบบนี้เลยนะคะเดียนว่าเดียนไม่ดีอะค่ะ คุณหลับตานึกภาพสิคะเออเดียนเอ่ยก็ได้อะค่ะ บางคนเขาไปทำคลิปเขาบอกว่าเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์ คงโดนอะไรบางอย่าง บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ พอเดียนไปพูดเรื่องนั้นเดียนไปพูดเรื่องนี้ เดียนไม่เคยพูด คิดเองแล้วก็พูดเองทั้งนั้นนะ เดียนไม่เคยพูดสิ่งเหล่านี้เลยที่เป็นข่าวไปเดียนขอยืนยันเดียนไม่ได้พูด ตัดเอาคลิปโน้นตัดเอาคลิปนี้มาโยงใยมาใส่ประกอบกัน เดียนเข้าใจอะค่ะว่าคุณมีเจตนาอยากช่วยเดียนหรือเปล่าเดียนไม่รู้ แต่สองสามวันนี้เดียนมองไปมองมาไม่ใช่แล้วนะคะ คุณกำลังเอาเดียนไปเป็นอุปกรณ์ในการสร้างเรตติ้งให้กับเพจของคุณหรือให้กับช่องของคุณ อย่าทำแบบนั้นกับเดียนเลยค่ะเดียนแก่แล้วอย่าเอาเดียนไปปู้ยี่ปู้ยำ เดียนว่าเยอะไป อยากบอกนะคะแสดงความเห็นใจและทำอะไรกับเดียนได้ค่ะ แต่อย่าเอาเดียนไปเกี่ยวคดีโน้นคดีนี้กับเหตุคนโน้นเหตุคนนี้ เดียนไปด่าคนโน้นเดียนไปด่าคนนี้เปล่าไม่เอา เดียนไม่ชอบไปคุณมาทำแบบนี้กับเดียนเลยค่ะเดียนเสียใจและเดียนไม่สบายใจค่ะ คุณมีความเห็นเป็นยังไงคะที่เดียนไม่ไม่ happy ตรงนี้ค่ะ โพสจะจนดูแบบ เดียนแย่แล้วชีวิตนี้ชิบหายไวายวอด ขอบคุณที่ห่วงใย แต่วิธีการโยงใยที่คุณเอาไปใช้อะมันทำให้เดียนเสียหายและเดียนดูไม่ดี ขอความกรุณาหยุดเถอะค่ะ อย่าทำคลิปอะไรอีกเลย รู้แล้วเหตุผลที่เดียนไม่ทำงานคืออะไรคืออะไร โอ้มีคนขอคุยด้วยเยอะจังเลยเดียนจะดูทันไหมเนี่ย เดียนคุยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อืมมีกี่คนเนี่ย เดียนมองไม่เห็นค่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ใครอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเดียนก็ตายแล้วเดียนดูไม่เป็น เดี๋ยวจะพยายามค่ะเดียนจะพยายามค่ะเดียนทานข้าวก่อนค่ะเดียนจะนั่งอยู่ตรงนี้เดียนจะไม่ไปไหนค่ะ คุณเอาข้าวมาทานสิคะแล้วนั่งคุยกัน <coughs> เดียนขอขอพูดกับคุณตรงๆนะคะสิ่งที่เดียนไม่สบายใจที่สุดเลยคือเดียนเลื่อน ติ๊กต็อก เจอแต่ข่าวของเดียน ที่เดียนไปทำยำตำบอลเดียนพูดไม่ดีเดียนไปพาดพิงคนอื่น เดียนจะไปไหนได้เนี่ย วันวันหนึ่งนั่งตอบคำถามจริงเหรอยิ่งจริงเหรออาจารย์ขาจริงเหรอคะ ใครทำอาจารย์คะ ถามจนตายฉันก็ไม่พูดเพราะฉันไม่ฉันไม่เคยคิดจะพูดในสิ่งเหล่านี้ฉันเดินผ่านมาแล้วคือเดินผ่าน ทำไมคุณจะต้องเอาอาจารย์ คลิปจากรายการโน้นรายการนี้เอามาโยง แล้วก็บอกเนี่ยต้องเป็นสาเหตุนี้เพราะอาจารย์ปากเสีย ไปสัมภาษณ์คนโน้นไปสัมภาษณ์คนนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยต้องโดนเด้งออก คุณคะ มาเวลาเด้งออกไปเสร็จนะก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์อาจารย์สู้ๆค่ะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็มีบางคนนะ ออกไปก็ดี แก่แล้ว คนบางคนเขาไม่ได้ปรารถนาดีแต่เดียนก็ไม่เข้าใจทำไมเดียนนั่งอยู่ตรงนี้ มีอีกหนึ่งกระบะที่มีคนเอาทั้งขี้เอาทั้งเยี่ยวทั้งอะไรมาใส่ เดียนนั่งเฉยๆทำไมเดียนจะต้องเปิดโอกาสให้คนมาด่า นี่มันไปทั่วอาทิตย์ มาด่าเดียนต่อหน้าสิคะเดียนสู้ค่ะเดียนมีปากสมองมี เดียนไม่เคยกลัวคนค่ะ แต่ไปด่าตรงเพจโน้นเพจนี้ ไปเปิดเขาเรียกอะไรเปิดเปิดวอลลุ่มไปซะทุกที่ เดียนไม่ได้ตั้งใจจะต้องตามไปดูหรอกค่ะเดียนรู้ เดียนนั่งทำงานกับสื่อมาตั้งนานทำไมเดียนจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเดียนตอนนี้ เดียนไม่อยากออกความเห็นใดๆเลย ไม่โทษด้วย ว่ามันเป็นเพราะอีประกาศแผ่นเดียวเท่านั้นเองว่าเดียนป่วย นั่นแหละค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้น เดียนบอกแล้วว่าเดียนจะอดทนเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดียนก็ยังคงคิดแบบนี้อยู่แต่วันนี้เดียนจะมากราบรบกวนทุกๆคนนะคะ ขอความกรุณาอย่าตัดต่อคลิปอย่าเอาเดียนไปใส่ประกอบฉากเพื่อให้คนเข้ามาดูในเพจคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นนักการเมืองนะ นับมีคนนับหน้าถือตาเยอะนะ ไปออกความเห็นเกี่ยวกับเดียนน่ะ ได้เอ่ยชื่อไหม ผิด ไอ้ที่พูดน่ะไม่ถูกเลยสักอย่างเดียวเดียนก็นั่งอืมคนส่งมาให้ ขอโทษนะร้อยวันพันปีเดียนก็ไม่เคยไปตามอะค่ะแต่ที่พอเดียนเห็นน่ะ เออ ทำไมเขาออกความเห็นอย่างนี้อะ มันไม่ใช่อ่ะ เดียนเดียนจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับคดีคนอื่นเขาเดียนทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ เดียนจะสัมภาษณ์แรงแค่ไหนก็ตาม เดียนไม่เคยมีศัตรู คนที่สังคมเกลียดมากมายไก่กอง เขาก็คุยกับเดียนได้ เดียนไม่เคยมีปัญหากับการสื่อสารกับใครจริงๆและเดียนก็ไม่เคยเรียกใครมาฆ่าที่โต๊ะเวลาคุยเดียนไม่เคยทำ ออกความเห็นออกค่ะ แต่ออกความเห็นในส่วนของการที่เป็นความถูกต้อง เขาจะทำตามหรือไม่ทำตามเรื่องของเขา สังคมเป็นคนตัดสินค่ะเดียนจะไม่ทำเดียนจะไม่เข้าข้างใคร แต่วันนี้เดียนต้องขอรบกวนและบอกกับทุกๆคนนะคะว่า เดียน เดียนขอความกรุณาเถอะค่ะ ท่านที่ชอบทำคลิป หรือคนที่รักเดียนน่ะ ห่วงใยเดียนพูดไปเลยค่ะห่วงนะคะสู้ๆนะคะยังไงอะไรเดียนได้หมดค่ะ แต่อย่าเอาเดียนไปประกอบคดีโน้นคดีนี้เดียนไปสัมภาษณ์อย่างนี้อย่างนั้นไปขุดเอาคลิปเก่าๆมา ใครทำอ่ะ เดียนไม่ได้ทำรายการนานมากไม่ต้องไปขุดคลิปรายการอื่นมาเลยเดียนไม่ปรารถนาใดๆแล้วเดียนขออยู่เงียบๆขออยู่สบายๆแล้วนั่งขายขนมที่เพจของเดียน อย่าเอาเดียนไปยุ่งกับคนอื่นเขาเลยค่ะ โอ้ยตายเศร้าใจจริงๆบางเพจนะคะ เป็นตุเป็นตะ เหมือนมันนอนอยู่ใต้เตียงฉันน่ะคิดละกัน ไอ้ที่วิเคราะห์ไอ้ที่ออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเดียนน่ะ ผิดทั้งนั้น แล้วขอโทษนะคะสังคมไม่ทราบอ่ะบางคนก็เข้าไปดูอ่ะเขาคิดว่าเป็นตามนั้นอ่ะเขาแสดงความเห็นอกเห็นใจไปหมด แล้วเขาก็กดติดตามคุณโอ้ยตายแล้วดีกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เรียนบอกนะคะเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียจะดูอะไรต้องระมัดระวังนะ มันไม่ได้จริงไปหมดทุกอย่างนะคะ คราวนี้ เรื่องเกิดกับชีวิตของเรียนเรียนเข้าใจหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นและเรียนรู้เลยว่าต่อไปนี้วิถีชีวิตของคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนั้นมันไม่ได้อยู่ได้ง่ายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องที่คุณเห็นคลิกมาเจออย่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นมีหน้ามีตาในสังคมมีบุญบารมีทำงานในส่วนการเมืองก็ยังพูดอะไรโกหกพกลม เต้าข่าวไม่น่าเชื่อถือ นี่แหละค่ะอีผู้ใหญ่ที่มันไม่เป็นผู้ใหญ่ เดนก็อยากจะรู้แล้วเกินนะไอ้นั่งพูดผิดโกหกพกลมตลดตะแหลออกสื่อเหมือนประหนึ่งว่าตัวเองรู้ดีไปซะสารพัด มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ เดนขอความกรุณาหยุดเถอะค่ะอย่าทำตัวแบบนี้เลย ไม่มีราคาค่ะ เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยไม่ผ่านสมองค่ะไม่มีราคาค่ะเดนบอกเลย อย่าให้ถึงขั้นนะคะถ้าเดนเสียหายมากกว่านี้เดนจะเอาคลิปทีละคลิปทีละคลิปที่ไม่เป็นความจริง เดนจะเอามานั่งแล้วขึ้นทีละจอทีละจอเลย เดนไม่ทำอะค่ะตอนนี้เพราะอะไรเดนไม่อยากมีศัตรูเดนอยากอยู่อย่างสงบคนเราทำผิดได้ทุกคนเดนมีสิ่งเดียวที่เดนให้ได้โดยที่เดนไม่ต้องลงทุนเลยทั้งที่เดนแก่กว่าอีที่วิพากษ์วิจารณ์เดนน่ะ คือการให้โอกาส เดนให้โอกาสค่ะเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นมันผิด แล้วคุณรู้ไหมว่าการกระทำของคุณในฐานะที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณไปวิพากษ์วิจารณ์ฉันนะจับแพะชนแกะเอาเดียนไปใส่กระโถนนะผู้ยี่ผู้ยำสารพัดเรื่องไปหมดเนี่ย สังคมจะจดจำนะว่าคุณเป็นคนโกหกพกลม เดียนเสียค่ะ เดียนบอกคุณเลยว่าเสียคุณคิดดูสิคะคนจำนวนหนึ่งเขามองเดียนว่าเดียนตายตายเดียนข่าวนี้เดียนเป็นข่าวกระชอนมาก เกิดอะไรขึ้นกับตัวเดียนเนี่ยเดียนไปเกี่ยวข้องคดีนี้เดียนไปคุยกับหมอดูคนนี้เพราะเดียนไปถามแบบนี้ เยอะมากค่ะคุณเยอะมากมาก ทั้งที่มันไม่ได้เป็นความจริง ต่อให้เป็นความจริงหรือเปล่าก็ต้องรอฟังจากปากเดียนเองไหมคะต้นเรื่อง แต่คุณไปใส่ซะเต็มไปหมดแบบนั้น คำถามต่อไปก็คืออ้อถ้าเดียนมีแต่เรื่องพันอย่างเงี้ย วันหนึ่งเดียนจะไปทำมาหากินยังไงคะ แค่บอกว่าป่วยอะพรีเซนเตอร์ยังจะหลุดเลย แล้วนี่ยังไปเกี่ยวข้องกับคดีอีกโอ้ยกูก็ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดกูไม่ต้องทำมาหาแดกแล้ว หยุดนะถ้าไม่หยุดแล้วก็ ฉันเอาเรื่องนะ ฉันก็มีปรึกษาแล้วนะว่าความเสียหายของฉันที่เกิดขึ้นฉันสามารถเรียกร้องหรือปกป้องตัวเองได้อย่างไรบ้าง ฉันไม่เคยค้าความนะคะฉันไม่เคยคิดว่าอีกคลิปนี้ฉันต้องได้กี่บาทฉันไม่ใช่คนสันดานแบบนั้น แต่คุณต้องหยุดสันดานว่าฉันก่อน หยุดนะคะหยุด หยุดที่จะเอาฉันไปโยงโน่นโยงนี่อย่างไร้สาระ ไปเต้าข่าวมีเหตุผลอะไรฉันรู้นะบางทีแกล้งด่าฉันกับเรื่องนี้เอาฉันไปใส่เรื่องนี้เรื่องนั้นตัวเองจะทำอะไร ปกป้องตัวเองเรื่องอะไร โน้มน้าวสังคมให้เข้าใจตามคุณเพราะคุณทำอะไร คุณกำลังชวนคนให้เข้าใจไปทางนี้แต่ตัวคุณเองมีความผิดตรงไหน คุณกำลังเอาสังคมเอากรณีของฉันไปล้างแค้นความเป็นส่วนตัวของคุณ ในด้านกฎหมายกับคนอื่นหรือเปล่า อย่าหยุดนะอย่ามาเอาฉันไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือกับใครนะคะเดียนไม่ชอบค่ะ เดียนขอพูดก่อนนะคะว่าขอให้หยุดอย่าเอาเดียนไปทำแบบนี้อีกเดียนขออยู่อย่างสงบสงบเดียนอยากเป็นแม่ค้านั่งขายขนม เดี๋ยววันดีคืนดีเดียนสบายใจเดียนอาจจะกลับมาสร้างความสุข เดียนอาจจะมาทำรายการดีๆและมีคุณภาพเดียนอยากได้รายการที่แบบค่อยเป็นค่อยไป เดียนอยากทำในสิ่งซึ่งสบายใจค่ะ แต่เดียนก็คิดว่าวันหนึ่งเดียนต้องได้ แต่วันนี้เดียนขอพักแต่สิ่งที่เดียนกำลังหยุดคนอื่นไม่ได้หยุด เดียนหยุดเดียนไม่ได้ออกมาตอบโต้ใดๆเลยไม่ได้หมายความว่าเดียนงี่เง่าแล้วโง่นั่งให้คนอื่นเอาเดียนไปเป็นเครื่องมือด่าโน่นด่านี่เดียนขอให้คุณหยุดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นใหญ่เป็นโตเดียนมีความรู้สึกว่าชื่อเสียงศักดิ์ศรีโอกาสความมีหน้ามีตาในสังคมมันไม่ได้ช่วยให้คุณเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมเลยนะคะโกหกตอแหลออกสื่อไปได้วันหนึ่งวันหนึ่งโดยเอาเดียนไปเป็นเครื่องมือเดียนขอให้หยุดนะคะเดียนไม่เอ่ยชื่อค่ะ ถ้าเดียนเอ่ยขึ้นมาแล้วก็ คนที่ทำรู้นะคะว่าเขาไม่ควรทำอีก ค่ะ แก่นะคะ แก่ก็ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยนะคะ เดียนไม่ได้อยู่บ้านคนชราค่ะเดียนอยู่กรุงเทพค่ะ อายุเจ็ดสิบของเดียนเดียนนั่งไลฟ์สดคนดูขนาดนี้เดียนทำงานได้สารพัด เดียนเป็นคนไม่เคยพูดจาเหลวไหลและไม่เคยเอาเรื่องต่อคนอื่นมาตอแหล และเอาหาประโยชน์ใส่ตัว <coughs> ไม่ เดียนบอกเลยเดียนเป็นคนไม่ทำ เดียนอยากแก่อย่างมีคุณค่าค่ะถึงจะตายจากโลกนี้ไปก็ไม่ได้ตายด้วยการสร้างความผิดบาปโกหกพกลมให้คนเขาไปลือชื่อว่าอีนี่ตอแหลแก่หรือยังตอแหล แต่คนบางคนนะอายุก็เยอะแล้วนะ เดียนขอเตือนนะคะ พูดจาอะไรระวังค่ะ เพราะว่าอะไรไหมสิ่งที่คุณพูดอะ ในแง่กฎหมายเขามีนะคะ Digital Footprint คุณพูดอะไรไปคะมันเป็นหลักฐานอยู่ในโซเชียลนะคะ ขอโทษนะถ้าวันนี้เดียนไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บเนี่ย บางคนเขาแสดงความห่วงใยเขาพูดจากสิ่งที่เดียนพูดเขาครบถ้วนเขาออกความเห็นเป็นส่วนตัวของเขาเดียนไม่ว่า แต่บางคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วรู้ดีว่าเดียนเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวคนเข้าใจว่าเดียนเป็นอย่างนั้นคนละเรื่องนะ ถ้าคนออกความเห็นเออเดียนคิดว่าอาจารย์เขาน่าจะเป็นอย่างนี้เดียนจะไม่ว่าเขา เขามีสิทธิ์ แต่ถ้าบอกว่าอาจารย์เป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยรู้เลยนะอาจารย์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อาจารย์ต้องโดนแบบนี้มาอย่างนั้นอย่างนี้ อืม ใครบอก มึงไปเอามาจากไหนอะ เดียนขอความกรุณานะคะควรจะหยุดได้แล้วอย่าทำอย่างนี้กับดิฉันอีกเป็นอันขาด เดียนไม่เคยทำบาปทำกรรมสร้างเวรสร้างกรรมให้กับใคร ก็เดียนบอกเลยนะคะถ้าเดียนจะฉวยโอกาสในวันนี้เดียนไลฟ์ทุกวัน เดียนขายของทุกวันคนต้องติดเดียนพรุ่งนี้นะเอาคลิปไปลงเต็มไปหมดเลยเดียนสนุกค่ะแต่เดียนไม่ใช่เดียนสงบมาทุกๆวันเลยมีเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วที่เดียนพูด <coughs> แต่เดียนก็หยุดแล้วเดียนนั่งขายขนมทั้งวัน เดียนขายขนมแต่ในขณะที่เลื่อนไปนะไม่ว่าจะเป็นในแอปไหนก็ตามแล้วปุ๊บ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  อาจารย์ยิ่งศักดิ์โดนแบบนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์โดนแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ เออ และที่สะเทือนใจเดียนที่สุดเลยก็คือมีนักการเมือง คุยเก่งนัก พูดอะไรไม่เห็นจะจริงเลย เรื่องที่เขาพูดแต่มันไม่จริง นี่คนพูดจริงอยู่ตรงนี้ ไม่พูด เป็นสิทธิส่วนบุคคล แก่แล้วมีสมองพอที่จะรู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด บางเหตุผลมีความเป็นส่วนตัวไม่พูดก็ไม่เสียหายพูดไปอาจจะเสียหายทนได้ไหมเก็บได้ไม่เป็นไรไม่พูดดีกว่า ชั่งน้ำหนักสิคะ เสียงที่ออกมาจากปากมันควรผ่านสมอง ไม่ใช่พูดออกไปปากพล่อยๆมันเหมือนหมาเห่าฉันไม่ใช่ฉันคิดก่อนที่ฉันจะพูดและฉันจะทำอะไรฉันต้องไตร่ตรองว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่าทำแบบนี้ค่ะ ใครอ่ะจะคุยกับฉัน ใครคะเดี๋ยวขอกดก่อน เดี๋ยวนะคะเดียนไม่แน่ใจว่าเดียนจะจะคุยสองช่องเป็นไหมนะคะคุณว่าเดียนคุยกับคนอื่นด้วยดีไหมคะ คงมีคนอยากออกความคิดเห็นกับเดียนนะคะ ใครอ่ะ อุ้ย เยอะเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะเดียนพยายามอุ้ยเดียนมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวนะคะเดียนเดียนขออนุญาต ไล่นิดหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ ใครอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้ยตายแล้วเดียนว่าเดียนทำเป็นไปประมาณเดียนจะทำไม่เป็นละ มีคนขออะไรนะคะ เลือกก่อนค่ะใช่ค่ะเดียนเลือกค่ะ โอ้ยอย่าถามเลยค่ะวิธี